พอถ้าเราฟังเสียงหัวใจตัวเองมากพอเนี่ยเราจะค่อยๆเจอครับว่าการสำเร็จด้วยสิ่งที่รักหาตัวเองให้เจอให้เร็วนี่คือสิ่งที่ผมคิดครับ
อยากทราบว่า concept การพัฒนาชีวิตของคุณมารุตถ้าจะบอกกับนักเรียนนักศึกษาจะแนะนำอย่างไรครับ
ถ้าจะพูดสั้นๆตรงนี้ผมอยากจะให้บอกกับน้องๆรุ่นใหม่ว่าผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยครับเกิดมาเพื่อทำสิ่งอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่แม้กระทั่งแม้ว่าคุณเกิดมาอาจจะพิกลพิการมีไม่ครบ32หรือมีเกินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าอัลลอฮ์ให้เราเกิดมาในบนโลกใบนี้เนี่ยพระองค์ไม่ได้สร้างมนุษย์แต่ละคนมาชุยๆผมเชื่อมั่นอย่างนั้นผมเชื่อว่าแต่ละคนสร้างแต่ละคนมาเนี่ยให้เพื่อทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ด้วยไม่ใช่แค่สิ่งธรรมดาถ้าเราคิดได้ว่าเราเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อที่จะพัฒนาโลกใบนี้ให้มันดีขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในช่วงเวลาที่เราได้อยู่บนโลกใบนี้จะกี่ปีก็แล้วแต่ที่เราได้อยู่บนโลกนี้แล้วเราได้พัฒนาให้มันโลกใบนี้ดีขึ้นสักทางหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่านั่นคือ mission ของชีวิตที่คุณจะต้องหาให้เจอแต่ประเด็นก็คือว่าพระองค์สร้างความสามารถนั้นสร้างเป้าหมายนั้นมาให้เราแต่พระองค์ไม่ได้แปะมันมาไว้ที่หน้าผากพระองค์ไม่ได้แปะไว้ว่าเฮ้ยซู you เกิดมา you ต้องทำ event marketing นะไม่ได้บอกผมมาว่าต้องทำงานด้านภาษานะไม่ได้บอกคนนี้ว่าให้ต้องทำเราไม่ได้แปะตรงนั้นมาที่หน้าผากแต่ถ้าเราให้เข็มทิศที่สำคัญที่สุดที่จะนำทางเราไปสู่สิ่งที่ใช่และเข็มทิศนั้นน่ะคือเข็มทิศที่ผมเรียกว่าหัวใจ
อืม
คือถ้าเราฟังเสียงหัวใจตัวเราเองมากๆพอหลายๆเราวันวันหนึ่งเราไปให้เวลากับการฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแต่ไม่เคยฟังเสียงหัวใจตัวเองมากพอถ้าเราฟังเสียงหัวใจตัวเองมากพอเนี่ยเราจะค่อยๆเจอครับว่าชีวิตนี้เนี่ยพระองค์ให้เราเกิดมาทำอะไรแล้วผมโชคดีที่ผมเจอสิ่งเหล่านี้เร็วแต่จริงๆแล้วถือว่าช้าถ้าผมอยากจะเร็วกว่านี้อีกด้วยซ้ำก็เลยอยากจะสอนน้องๆทุกวันนี้มีโอกาสได้เจอเด็กรุ่นใหม่ก็จะบอกเรื่องนี้จะสอนเรื่องการสำเร็จด้วยสิ่งที่รักหาตัวเองให้เจอให้เร็วนี่คือสิ่งที่ผมคิด
มาชาอัลลอฮ์ครับเพราะว่าคำตอบแบบสุดพลังมากคำตอบครับ